จะให้พี่เจมมี่มาสุ่มดาบ
สองสามหมุนอ่ะน้องภูมิเดี๋ยวรอก่อนน้องภูมิเปิดตาเลย
โอ้โห
<laughs>
โอ้แม่ง นี่มัน Speed Wagon ลงตู้ emerald ก็ไม่มี เพชรก็ดันหมด ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยวันไดทำไมนายไม่มาเติมร้าน Maru Shop ล่ะ ตอนนี้เขามีบริการกด game pass rate 10แล้วนะเว้ย ไม่ว่าจะเป็น emerald ใน All Star ผลปีศาจใน map King Legacy กับ Blox Fruits ก็เช่นกันนะ หากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ไปเติมกันได้เลย โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็วันนี้จะพิเศษหน่อยนึงนะครับ แล้วเป็นอะไรที่แบบว่านอกจากผลเนี่ยนะครับนอกจากสุ่มผลก็ทำไปแล้วนะครับนะก็คือพาเซเลบนะครับนะหรือว่าคนดังมาสุ่มผลให้นะแต่เรา
โอ้โห
พี่
เซเลบคนดังเลยเหรอ
ใช่ครับโอ้โหระดับพี่เจมมี่แล้วนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับพี่เจมมี่ครับผม
สวัสดีครับผมเจมี่เองครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับก็วันนี้นะครับจะพิเศษหน่อยหนึ่งครับเปลี่ยนจากสุ่มผลมาเป็นสุ่มดาบนะครับเราจะให้พี่เจมมี่คนหล่อคนนี้มาสุ่มดาบนะครับผมนะพี่เจมมี่ผมเปิดหน้า
น้องภูมิอยากได้ดาบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอสักครู่นะครับพี่ นี่นะครับอันนี้เป็นหน้าจอครับที่ผมส่งดาบให้พี่เจมมี่นะครับผมก็จะมีดาบตามนี้เลยนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกดาบระดับ Legendary นะครับแล้วก็ดาบระดับแดง Mythical นะครับนะก็ถือว่าเป็นดาบที่ผมแบบพอเล่นได้อะนะผมจะไม่เอาไอ้พวกแบบดาบบ้าบอมาใส่นะครับนะเดี๋ยวชิบหายเอา
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่า
นี่นี่นี่พี่คิดว่าน้องภูมิเนี่ยดวงดีอยู่แล้วพี่แต่ว่าพี่เนี่ยให้มันแบบว่ามีเสียวๆนิดนึงเอาคาตาน่ามาใส่ให้เห็นไหมนี่
โอ้ โหพี่เอาคาตานะมาใส่ด้วยโอ้ยเอาแล้วงานนี้
<laughs> ถ้าน้อง ถ้าน้องภูมิแบบว่าเป็นคนที่แบบดวงซวยจริงๆเนี่ยเอาไปเลยแบบนี้
โอ้โห
<laughs>
พี่เจมี่ยังอุตส่าห์ใจดีมาใส่ให้เนาะเอาเว้ยทำยังไงโคโค่ยังพอได้อยู่โอเคมาพี่เดี๋ยวสุ่มเลยก็ได้มา
เอาเลยยังเอาเลยเอา
เอาเลย
เลยใช่ไหม
ครับมา
เอางี้น้องภูมิเดี๋ยวน้องภูมิหลับตาแล้วกันจะได้ลุ้นด้วยจะได้ลุ้นแบบเปิดมาแบบชะแวบเลยอย่างนี้เลย
ได้ครับเดี๋ยวหลับตาก่อน ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่หมุนแล้วนะอ่ะหนึ่งสองสามหมุนอ่ะน้องภูมิเดี๋ยวรอก่อน
ครับผม
ปึ๊บ หมุนไประดับไหนเอ่ยเดี๋ยวขอดูซิ
เอ้ย ผมหลับตาอยู่พี่
โอ้โห
เอ้ย
พี่บอกก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งลืมตานะมันผ่านคาตาน่ามาแต่ว่ามันเป็นดาบ ดาบแดง
ดาบแดง
ดาบแดงก็มีเป็นโยรุสามดาบใช่ไหมแล้วก็อะไรเอ่ยอีกอันหนึ่ง
เขียวครับ
ใช่น้องภูมิเปิดตาเลย
โอ้โห ไอ้เขียวโอ้โหไม่นะ
<laughs>
เอ้ย
ก็ยังดีกับคาตาน่าเกือบไปแล้วเมื่อกี้
ยังดีพี่ยังดียังดีกับคาตานะเว้ยเอาเว้ยยังดียังดียังดีเฮ้ยแต่เล่นยากอ่ะพี่เคียวมันเล่นยาก
<laughs> กายมันต่อมันเออคือมันเล่นได้แต่มันต่อ combo ยากใช่ไหมเคียวอ่ะ
ใช่พี่มันเล่นยากโอ้โห
เออ
เอ้ยเอาเว้ยยังดีกับคาตานะเว้ย
เน้น skill สดไปละกันนะ
ใช่ครับโอเคขอบคุณพี่เจมากๆครับผม
ครับผมขอให้น้องภูมิโชคดีกับการเล่นเคียวนะจ๊ะ
โอเคครับนี่นะครับคือพี่เจมมี่นะครับผู้ที่ สุ่มดาบให้เราในวันนี้นะครับผมนี่นะครับกับชุดเมดของเขาเหมือนเดิม นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มทำการเปลี่ยนเป็นเจ้าเคียวครับแล้วก็เล่นเลยกันเดี๋ยวเอาเคียวกับหมัดซุปกันเพราะว่าผมเล่นเคียวกับหมัดซุปผมเคยทำคลิปเล่นเคียวไปแล้วนะครับเคียวราคาหัวนี่แหละนะครับแล้วก็เล่นกับหมัดซุปมันก็ ค่อนข้างจะ work อยู่นะครับแต่ก็ต้องลองก่อนว่าจะไหวไหมถ้าเกิดเจอของโกงเยอะผมอาจจะเปลี่ยนหมัดนะครับเปลี่ยนโดยกระทันหันเลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลย
Nope.
เฮ้ยไม่ถึงว่ามันต้องแบบใกล้กว่านี้ต้องใกล้กว่านี้ผมเคยลองอยู่มันได้เมื่อกี้ combo นะ เอ้ยสายฟ้า สายผลเนี่ยเราเลยเคผลักไปก่อน หนึ่งทีแล้วก็ดูดไม่ให้ไป ไม่ให้ไปเอ้ยเขาคาเวนเดอร์ ทำไมทำงี้ โอ้ยทำไมคาเวนเดอร์ทำอย่างนี้อ่ะ คาเวนเดอร์ไม่ทำอย่างเงี้ยแม่งมาตอนโหถูกจังหวะมาก เอ้ยผลักไปก่อนเว้ย โอ้ยไม่ผลสั่นมาอีก เอาละครับจังหวะนี้ได้เรื่องแล้ว สึนามิใครวะ สึนามิฝั่งไหนวะไม่รู้ว่าเอาไอ้นี่ก่อน สึนามิฝั่งไหนไม่รู้แต่แบบตอนนี้ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเจาะเคนผักเฮ้ยยา ได้แล้วเว้ยโอเค นายคนนี้สู้เราเปล่ายังไงเรามาหาถึงที่เอ้ยอาฮ่าแบบนี้ ได้เล่นแน่นอนครับพี่น้องกูไปแล้วเอาดิยังไง เอายังไงยังไงเอายังไงยังไงอ้าวเรียบร้อยครับอย่างนี้อุ้ย เปิดก่อนเลยเหรอเราโอ้โหอย่างจ้าบอย่างจ้าบ หลบหลบหลบไม่ให้ง่ายหรอกขนทรายน่ากลัวนะครับถ้าโดนทีนี้พลาดโดน one shot ได้นะเห็นไหมเขายืนรอแล้ว ยืนรอเหรอยืนรอเหรอยืนรอเหรอฮะ ยืนรอเหรออ้าวแบบนี้ นี่ไงโอ้ยลากไม่โดนเว้ยลากไม่โดนลากไม่โดน นี่ไงหนึ่งทีเน้นๆหนึ่งทีเน้นๆโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยคาบูชะ คาบูชะช่วยไหมเฮ้ยคาบูชะยังช่วยโอ้โหยังพอยื้อเวลาได้เว้ยคาบูชะขอบคุณมากขอบคุณมากคาบูชะเรียบร้อย เกือบพลาดเข้าไปโดนพลาดนี่คือตายเห็นไหมเล็งละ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 ต้องระวังดีๆ นะครับอันนี้เล็งละนี่เห็นไหมเล็งละนะครับเฮ้ยใครมา เฮ้ยใครมา ใครมาวะเดี๋ยว ห้ามประมาทนะครับ เอาได้ เจอซิกแซกเป็นไงซิกแซกสับโยก มี skill ดูต่อเว้ย เจอซิกแซกสับโยกไปทีนึง นี่ไงเจอผักเจอผัก เจอผักเว้ยเจอผักเว้ย แล้วเข้าไปโดนทำไมวะเนี่ย จริงๆไม่ต้องเข้าไปโดนก็ได้นะเข้าไปโดนทำไมวะ งงกับตัวเอง ตายเหอะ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 มงสดด้วยเอาดิ ตายเหอะ โอ้โหมีเคนค้างด้วยโอ้โหโอ้ยเฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยจะตายเฮ้ยจะตายเฮ้ยใครเข้ามาอีกเนี่ย ใครเข้ามาอีกวะ รอจับกูแล้วนะรอจับกูแล้วนะ เอ้ารอจับแล้วนะยังไงล่ะ อ๋อยังไงรอจับกูแล้วนะดูดิ <laughs> รอจับกูแล้วนะครับมงไปก่อนทีนึงนะครับ ยั่วยั่วบดบดไปก่อน อ้าวหลบได้อย่างนี้ โอเคละอย่างนี้อุ้ยนี่เว้ยเอ้ย เออเรียบร้อยโอเค มานี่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 นายไปไล่คนเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคเพราะนั้นนายมานี่กับเราซะ เอ้ยกดผิด จะไปกดไอ้นี่ล็อกต่อผลักไปก่อนเว้ยเอาดิ ผมจะไปดูดของต่อเขาแต่แบบไม่ไอ้นี่ไม่ได้ <laughs> กดผิดนะครับ เรียบร้อยทีนึงนะพ่อหนุ่มต่อต่อให้เมื่อกี้เห็นสีแดงสีแดงเปิด PVP เปิด PVP เว้ยโอเคแสดงว่าพ่อหนุ่มนี้เขาอยากสู้ต่อนะครับอุ้ย แรงเว้ยแรงเว้ยผลักไปก่อนทีนึงไม่โดน ต้องระวังดีๆเลยผลักไปก่อน ผลักล่อไว้ล่อซื้อไว้ก่อน ล่อซื้อไว้แล้วหลุดเข้าหลังไม่ได้เข็นค้างนะครับ หม่งมาพอดีหม่งไป อุ้ยหลบ อ้าวเฮ้ยนี่ไงเรียบร้อยหูอย่างแรงนะครับใช่ลืมบอกไปนะครับไอ้เจ้าเคียวเนี่ยนะครับเวลาเราใช้เนี่ยถ้าเกิดเลือดอีกฝั่งเนี่ยเหลือน้อยเนี่ยนะครับนะ skill X ของเจ้าเคียวอ่ะเวลามันจับได้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเลือดอีกฝั่งเนี่ยเหลือน้อยแบบน้อยแบบมากๆนะครับนะมันก็จะเพิ่มความแรงให้กับ skill X ไปด้วยนะครับมันก็เลยแรงมากเฮ้ยคนนี้จะสู้เหรอแต่เซิร์ฟนี้แบบน่ากลัวนะคนอยู่เยอะอ๋อแล้วเขาวิ่งเข้าไปข้างใน อ๋อสู้ต่อไหมเอ้ยออกมาสู้ว่ะเอ้ยโอเคอย่างนี้ก็ รู้เรื่องหน่อย combo หนึ่งทีเอ้ย เอาเว้ยเอ้ยผลพระผลพระผลพระโอเคผลพระเอ้ยมงไม่โดน ใช่ไหมเลยเอ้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 ยโอ้โหตายเลยเฮียโอ้โหไอ้สัสโคตรแรง ไอ้เชี่ยแรงจริงเฮ้ยแต่ผมไม่เสียไม่เสียมันไอ้นี่ไวไปมันไม่เสียมันไม่เสียนะครับไอ้นี่มันไวไปเว้ยมันไม่เสีย เฮ้ยต้องรีบฆ่าต้องรีบฆ่าต้องรีบฆ่า เฮ้ยเอาแล้วทำไมมันบั๊กงั้นน่ะ ไอ้เชี่ยไม่บั๊กงั้นวะ อะไรอ่ะ โอ้โหมันไอ้มันหมัดซุปแม่งไม่เป็นใจผมเลยว่ะทุกคน โอ้โหจบเลยเฮ้ยดูดดิดูดดิดูได้ดูได้ดูได้ เฮ้ยล็อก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  เฮ้ยอย่างนี้อันนี้ต้องตายละ ไม่ตายว่ะทีเดียวเคียวไปดิโอ้โหแม่ง เฮ้ย โอเคทำได้ครับตายตายสวยโอเค แต่โชคดีเมื่อกี้เอ้ยคุ้มอยู่เมื่อกี้ผมไม่เสียนะครับเพราะว่าเขาต่อยเร็วเกินไปคือแอดมินเขาทำระบบกันโปไงแบบกันโดนต่อยรัวตาย <laughs> เฮ้ย ตามมันด้วยโอเคมา มวยเด็ดเจ็ดสีเอาป่ะเอาเปล่าเอาเปล่ามวยเด็ดเจ็ดสีรู้จักเปล่าเคยดูโฟคิงเปล่ามามวยเด็ดเจ็ดสีเว้ยรู้จักเปล่ามา มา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 ไปไหนไปไหนมามามาไปไหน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  ไปไหนเฮ้ยไปไหนไปไหนฮัลโหล เอาเหนียวเอาเขียวอะไรฟันเนี่ยมาที่นี่ไง เอ้ยผลทรายจับผลทรายมาไงวะเนี่ย ให้มันเป็นเรื่องระหว่างเราดิโอ้ยไอ้ผลพระมาจากไหนเนี่ยไอ้ผลพระนี่มาจากไหนเฮ้ย ลากสองเลยเมื่อกี้ ยังไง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 เฮ้ยหลบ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 ไม่ได้เอาปืนพิษมาถ้าเกิดเอาปืนพิษมาเนี่ยสู้ผลพระได้ดีมากนะครับ เคสเปิดเคสหลบเว้ย นี่ไงเอาดิมวยเด็ดเจ็ดสีเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้ยเลย โอ้โหปิวเลยไอ้นี่นี่แม่งมวยสำนักเด็ดเจ็ดสีนี่ไม่เอาปืนพิษมาถ้าเกิดเอาปืนพิษมามันจะสู้ง่ายมากนะปืนพิษเอาไว้สู้กับผลพระโดยเฉพาะเลย นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับไอ้ปืนพิษเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้วะ เอานี้ก็ได้วะมาดิวะมาดิวะ มาดิวะ มาดิวะไปไหนไปไหนเฮ้ยมาดิวะเฮ้ยมึงหนีเหรอ เฮ้ยมาดิวะเฮ้ยหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรออุโซติดตัวนี่อุโซติดตัวทีนึงจักเปล่าฮะยังไงโมเดลเจ็ดสีเฮ้ยโมเดลเจ็ดสีหนีแล้ว โมเดลเจ็ดสีมากลับอันนี้ก่อน หนีไอ้โดนด้วยโดนเฉยเลย มวยเจ็ดสีเรียบร้อย skill สดไอ้เหี้ยโดนด้วย เหี้ยอย่างฮาเลยมวยเจ็ดสีกูโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับนะชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามดูต่อไปนะครับนะบอกเลยเฮียแม่งโคตรฮาเลยคลิปนี้นะครับนะชอบไหมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม